สบายดี มามื้อนี้มาเจอกับสาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว คือเก่ามื้อนี้สบายดีจากประเทศฝรั่งเศสตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงปลายว่าซั่นซะลูกชายสาวติ๊กยังบ่ตื่นเทื่อลูกสาวกำลังนอนหอบสองนั่นแหละแล้วก็สาวติ๊กถือโอกาสนี้เฮ็ดคลิปวิดีโอคือเก่านั่นแหละกลับมาหมดเก่า <laughs> แต่ว่าเสียงของสาวติ๊กก็ยังสิอันนั้นเพราะว่ายังฟืดคอหน่อยหนึงว่าซั่นซะเออแบบยังก็บ่มันยังบ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังฟืดคอยังอันยัง hardcore อยู่ว่าซั่นซะ สติ๊กได้มีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์แล้ววันนี้แล้วมีเจอหลายคอมเมนต์คอมเมนต์มื้อนี้สติ๊กสิยกตัวอย่างมาให้ทุกคนเบิ่งตัวอย่างคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยเบิ่งเห็นบ่ สติ๊กก็บ่ฮู้สิตอบจังใดเจอคำถามแบบนี้ถ้าเป็นทุกคนทุกคนสิตอบคำถามแบบใดสติ๊กก็บ่ฮู้คนที่ถามคำถามประเภทนี้แล้วเป็นเขาเจ้าถามเพื่ออิหยังเพื่อการศึกษาหรือว่าถามเพื่ออิหยังก็บ่ฮู้คือกันสติ๊กก็ตอบบ่ได้ว่าซั่นซะสติ๊กบ่ฮู้สิตอบจังใดว่าซั่นซะเออถ้าผู้ใดกล้าตอบแล้วก็ตอบมาสาวติ๊กได้เพราะว่าสาวติ๊กถึงว่าสาวติ๊กสิเป็นคนเว้าหมดทุกอย่างแต่ว่าเรื่องนี้ล่ะเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เรื่องโอ้ถามว่าเจ็บบ่บ่เจ็บบ่หรือสาวติ๊กก็บ่ฮู้สิมามาตอบจังใดว่าซั่นซะเออ ก็หั่นแหละก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอันถามเฮ็ดหยังวะอันนี้ล่ะอันอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงของคนลาวกับคนฝรั่งเศสที่มีความแตกต่างกันหลายและเรื่องแบบนี้ล่ะคนฝรั่งเศสล่ะ ที่สาวติ๊กเจอล่ะ ส่วนหลายแล้วเขาจะบ่ได้มีแล้วสิมาเว้ามาถามเรื่องแบบนี้ล่ะเออแบบอันสาวติ๊กเจอหลายได้ว่าโอ้ยเจอของฝรั่งเนาะโอ้ยเจอของฝรั่งเจ็บบ่สินะเจอของมักของใหญ่ประมาณนี้นะแต่ว่าหลักใหญ่ใจความมื้อนี้สาวติ๊กสิมาเว้าเกี่ยวกับคอมเมนต์นึงก็คือว่า อ่าคอมเมนต์เขาจะถามสาวติ๊กว่าอ่าเป็นหยังสาวติ๊กคืออันไซชื่อซองว่าสะใภ้ฝรั่งเศสว่าซั่นซะก็คือ ตอบง่ายๆแล้วก็เพราะว่าสาวติ๊กเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสเนาะ วันนี้สาวติ๊กสิต้องย้อนกลับไปเพราะว่าถ้าสาวติ๊กเล่าแล้วสาวติ๊กต้องขอย้อนว่าซั่นซะก็คือว่าสาวติ๊กต้องขอย้อนกลับไปตอนคบกับเควินใหม่ๆว่าซั่นตอนตอนเป็นแฟนฝรั่งใหม่ๆตอนอยู่ลาวว่าซั่นซะตอนอยู่ลาวล่ะสาวติ๊กบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดก็แบบเฮ็ดละหยุดเฮ็ดละหยุดอยู่สินะเพราะว่าเฮาบ่มีรถเป็นของตัวเองแบบถ้าเควินไปส่งก็สงสารก็คือเว้าอยู่ในหลายๆคลิปนั่นแหละว่าซั่นซะสาวติ๊กเฮ็ดเวียกละเฮ็ดละหยุดเฮ็ดละหยุดอยู่ล่ะก็ช่วงนั้นสาวติ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่อัน เป็นคนหนึ่งที่มักเบิ่ง YouTube มักเบิ่งซ่องอันเมียฝรั่งคนที่เขาเจ้าได้แฟนฝรั่งได้ผัวฝรั่งอยู่ต่างประเทศล่ะสติ๊กเป็นคนหนึ่งที่มักเบิ่ง YouTube ว่าซั่นซะ แล้วสติ๊กก็เลยคิดโอ้ตัวเองก็เป็นแฟนฝรั่งอะ โอ้ยบ่เว้าเมียอาซีอันนี้เป็นกฎของสาวติ๊กสติ๊กบ่เว้าเมียถ้าสาวติ๊กบ่แต่งงานหั่นแหละสติ๊กมันเริ่มเว้าเต็มปากเต็มคำว่าผัวว่าเมีย อาซีก็คือตั้งแต่สติ๊กจดทะเบียนสมรสแล้วก็คืออันนี้เป็นแบบอยู่ในหัวของสติ๊กบ่ฮู้เป็นหยังบ่แม่นสติ๊กบ่ฮู้เป็นหยังแต่ว่าสติ๊กบ่กล้าเว้าถ้าสติ๊กบ่แต่งงานสติ๊กบ่กล้าเว้าผัวอันแหละ ก็คือตอนอยู่ลาวและเวลาไปใส่อาซีเควินเราล่ะอยากให้เกียรติสติ๊กว่าสิอ่ะไปใส่แล้วก็แนะนำอันนี้เมียค่อยเมียค่อยแต่สติ๊กคัดค้านสติ๊กแล้วหยุดเราตลอดว่า บ่เป็นแฟนกันซื่อๆฮักก็ล่มกันล่มกันศึกษาดูใจล่มกันซื่อๆสิบ่ได้เป็นเมียเป็นเมียหยังดอกว่าสิอันแหละก็คือว่าแบบสติ๊กบ่ฮู้ว่าเป็นหยังหรอกถ้าถ้าสติ๊กว่าแนวนี้ถ้าว่าไปอันแทงใจดำไผหลายๆคนก็สติ๊กขออภัยเด้อแต่ว่าสติ๊กอยากเว้าว่าซั่นซะเอออยากบอกก็คือว่าสติ๊กแบบบ่ฮู้มันบ่กล้าเว้าว่าผัวว่าผัวแบบมันมันอายปากตัวเอง <laughs> แบบเป็นแนวนั้นว่าสติ๊กเป็นจังซั่นว่าซั่นซะเอ้าตอนอยู่ลาวสติ๊กเริ่มเฮ็ดช่อง YouTube ก็คือว่าทำอิฐเลยช่องทำอิฐอ่าชื่อช่องของสาวติ๊กแล้วทำอิฐเลยก็คือชื่อช่องว่าสาวลาวบ่าวฝรั่งก็บ่ได้มีหยังช่องนั้นก็มีช่องกินโซอยู่ในห้องกินโซคือธรรมดาแหละตอนอยู่ลาวว่าซั่นซะแล้ววันนี้หลังจากที่สาวติ๊กตัดสินใจมาประเทศฝรั่งเศสแล้วก็มาอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็คือว่าคือเก่าบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่มีหยังเฮ็ดก็คือมีไอเดียปิ้งแล้วช่วงปีทำอิฐแล้วคิดหลายอยากมีเงินอยากมีเงินเพราะว่าอันเบิ่ง YouTube ก็จะว่าเฮ็ด YouTube ได้เงินได้เงินน่ะสิในสาวติ๊กโอ้ฝันฝันไปไกลโอ้ยโอ้เฮาก็เป็นเมียฝรั่งเฮาก็สิเฮ็ด YouTube กินโชว์ก่อนเพราะว่าเห็นหลายช่องเขาเจ้ากินโชว์สติ๊กก็โอเคเฮ็ดอ่าช่อง YouTube อีกเปลี่ยนชื่อช่องว่าเป็นอ่าหยังสาวลาวในต่างแดนเออสาวลาวในต่างแดนช่องอันช่องที่สองที่สาวติ๊กเปิดก็คือชื่อสาวลาวในต่างแดนเฮ็ดไปมาก็บ่มีหยังหลายมีแต่กินโซกินโซบ่ช่วงนั้นอ่าสาวติ๊กบอกเควินซื้อหยังมาให้บ่ว่าสิเป็นซื้ออ่าหยังหม้อซินด้านหม้ออ่านั่นมากินน่ะเควินก็ซื้อสปอร์ตสาวติ๊กที่สุดว่าซั่นซะแหละเพราะว่าสาวติ๊กเสียเซนละปีทำอิฐคิดหลายคิดกับพ่อกับแม่คิดกับเอกสารแต่งงานคิดหลายอย่างว่าซั่นซะเอออันแหละแล้วแบบเควินเราก็เฮ็ดทุกอย่างให้สาวติ๊กได้มีความสุขว่าซั่นซะเออเอาอันแหละแล้วก็อันแหละชื่ออันซองที่สองเป็นสาวลาวในต่างแดนบัดนี้อยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาแล้วแบบคือว่าละสติ๊กอารมณ์บ่ดีแบบเฮ็ดมันก็บ่ไปบ่มาคนก็คนติดตามก็บ่ขึ้นอะสิในสติ๊กอะมือดีมือหายมาสติ๊กก็ลบลบทิ่มแล้วบัดนี้ก็อยู่ไปอยู่มาแล้วบัดนี้จนเกิดลูกจนมีลูกสายมีลูกชายเกิดลูกแบบมีลูกชายแล้วสาวติ๊กก็กลับมาเฮ็ดอัน YouTube อีกก็คือว่าใส่ชื่อว่าอันสาวลาวกินโซสาวลาวกินโซแต่ว่าสาวติ๊กเสียดายสาวติ๊กอยากมีอันคลิปวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งล่ะแต่ว่าสาวติ๊กบ่มีแล้วสาวติ๊กลบที่หมดแล้วช่วงนั้นละลูกชายสาวติ๊กประมาณนะ ห้าหก เดือนแล้วสาวติ๊กกินโซกะหาลูกสาวลูกชายอยู่ทางหลังอยู่ตลอดนั่นแหละช่วงนั้นแล้วบัดนั้นเฮ็ดไปมาก็ลบคือเก่าลบซองลบซองทิ่มแล้วบัดนี้หลังจากแต่งงานแต่งงานแล้วสาวติ๊กก็มาเปลี่ยนชื่อซองว่าสะใภ้ฝรั่งเศสเอ้าก็สรุปแล้วก็หั่นแหละก็เพราะว่าสาวติ๊กเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสแม่นบ่สาวติ๊กก็เลยใส่ชื่อว่าสะใภ้ฝรั่งเศสอันเราคอมเมนต์นี้เราว่าว่าอันทำไมอ่าถึงตั้งชื่อช่องว่าสะใภ้ฝรั่งเศสคิดว่าอยู่ฝรั่งเศสแล้วว่าสิเนี่ยแล้วสาวติ๊กก็เลยยังมาบอกว่าก็เพราะว่าสาวติ๊กเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสว่าซั่นซะละกะแม่นแล้วตอนนี้สาวติ๊กอยู่ประเทศฝรั่งเศสทุกคนเบิ่ง background สาวติ๊กน่าจะบ่คืออยู่ประเทศฝรั่งเศสแม่นบ่เพราะว่าความจริงอยู่เปบัสเปบัสอยู่ทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะหกสิบสี่อืม เขตหกสิบสี่สาวติ๊กอยู่ก็คือเปบัส เพบัสหรือว่าบัสโกคันทรีเออเอาเออนั่นแหละแบบแบบมันเป็นแบบมันเป็นเมืองน่าฮักน่าฮักมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสาวติ๊กอยู่ในเมืองแหล่งท่องเที่ยวซั่นซะ แบบบางคนล่ะแบบมาเปรียบเทียบกับสาวติ๊กกับเมียฝรั่งคนนั้นว่าสิโอ้สาวติ๊กคือแต่อันสบายเนาะสาวติ๊กแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเบิ่งเมียฝรั่งคนนั้นเราละลำบากเอาแท้สาวติ๊กอยากว่าเอาสิถ้าคนที่มาอยู่ต่างประเทศโดนสิเข้าใจว่าคนใดเป็นตาสงสารคนใดบ่เป็นตาสงสารเว้าง่ายๆซะเออ โอ้เว้าง่ายๆคนลาวเฮาถ้าว่าเฮ็ดสวนปลูกผักแล้วโอ้ยลำบากเอาแท้ว่าแต่สาวติ๊กนี่แบบนั่งอยู่บ้านสิเว้าจอๆๆๆสิเนี่ย เนาะสบายสุดยอดว่าซั่นแต่บ่ความจริงชีวิตเขาล่ะชีวิตคนอื่นล่ะเป็นตาอิจฉาหลายกว่าสาวติ๊กว่าซั่นซะเพราะว่าอ่า อยู่ต่างประเทศล่ะเรื่องปลูกผักเฮ็ดสวนปลูกผักนี่มันบ่ได้เป็นตาสงสารบ่ได้ลำบากได้บ่ อันนี้เป็นชีวิตความใฝ่ฝันของหลายคนที่อยู่ต่างประเทศ ว่าซั่นซะเออชีวิตสาวติ๊กแม่นอยู่ในจอสิบ่ได้มีหยังเพราะว่าสาวติ๊กบ่อยากส่วนหลายแหละสาวติ๊กบ่อยากมาเว้าชีวิตแบบดราม่าให้ทุกคนฟังหลายนะนั่นแหละเออ สาวติ๊กแบบอยากอ่ะคือว่าละช่วงนี้แบบมันยุ่งยากกับโควิดแล้วก็แบบสาวติ๊กบ่อยากให้ทุกคนมา <laughs> มาเครียดมานั่นแหละเออแต่ชีวิตสาวติ๊กเห็นน่ะสิลาเด้อสาวติ๊กก็เบิ่งสาวติ๊กอยู่แบบสตูดิโออพาร์ตเมนต์แบบนี้ล่ะเออแต่ว่าสาวติ๊ก happy แบบนี้แต่ว่าสาวติ๊กแบบบ่เข้าใจคนที่มาเปรียบเทียบกับอ่าสาวติ๊กกับเมียฝรั่งคนอื่นว่าจังซันจังซี้สาวติ๊กบ่อยากให้เปรียบเทียบ ก็คือที่สาวติ๊กเคยเว้าหลายๆคลิปว่าเมียฝรั่งมันมีหลายด้านหลายแบบว่าซั่นซะ มันมีหลายมุมเออแบบมุมของสาวติ๊กเป็นจังซี้มุมของคนอื่นโอเคเขาเชื่อจังใดก็อย่าเขาแต่ว่าเชื่อสาวติ๊กเถาะชีวิตเขาบ่ได้น่าสงสารเออ เรื่องน่าสงสารบ่สงสารเรื่องลำบากบ่ลำบากทุกคนที่อยู่ต่างประเทศดนสิเข้าใจเรื่องนี้ว่าซั่นซะแม่นอยู่คนลาวเห็นแบบโอเคอ่า คนนี้เฮ็ดสวน ออกเอาแรงงานโอ้ยสงสารเด้ชีวิตเป็นตาสงสารเนาะแต่ความจริงมันบ่แม่นจังซั่นเออ คนมาอยู่ต่างประเทศแล้วถ้าเจ้าคาดหวังหลายแล้วเออมันสิอันมันสิมันสิเป็นตาสงสารว่าซั่นนะ แต่ว่าถ้าเจ้าบ่คาดหวังหลายแล้วมันเจ้าสิฮู้ว่าชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วมันเป็นจังใด อันแหละอันแหละบ่ต้องสาวติ๊กบ่อยากให้มาเปรียบเทียบสาวติ๊กกับคนอื่นแล้วบ่ต้องมาเปรียบเทียบสาวติ๊กล่ะสาวติ๊กเป็นสาวติ๊กแบบนี้สาวติ๊ก เฮ้ยบ่ต้องมาเปรียบเทียบว่าซั่น เขาสิเป็นจังไดก็อย่าเขาเออแต่ว่าสาวติ๊กเป็นจังซี่แหละสาวติ๊กแบบสาวติ๊กมุมสาวติ๊กอ่าชีวิตสาวติ๊กก็มีมุมที่บ่ดีหลายๆแต่ว่าสาวติ๊กก็อยากมามาเว้าให้ทุกคนฟังอยู่อ้าวเว้าไปไกลละอ้าวก็หั่นแหละสรุปรวมแล้วก็คือว่าอัน เป็นหยังสาวติ๊กใส่ชื่อซองว่าสะใภ้ฝรั่งเศสก็เพราะว่าสาวติ๊กเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสแล้วเมื่อก่อนนั้นสาวติ๊กเฮ็ด YouTube โดนแล้วทำอีทซองทำอีทเป็นอันสาวลาวบ่าวฝรั่งซองที่สองเป็นสาวลาวในต่างแดนซองที่สามเป็นสาวลาวกินโซแล้วก็อันนี้เป็นซองที่สี่ของสาวติ๊กได้เป็นอันชื่อที่สี่ว่าซั่นที่สาวติ๊กเปลี่ยนชื่อซอง YouTube ของสาวติ๊กก็คือมาเป็นอันสะใภ้ฝรั่งเศสนี่ว่าซั่นซะ อันแหละแล้วตอนนี้สาวติ๊กเปลี่ยนเป็นสาวลาวสะใภ้ฝรั่งเศสแม่นบ่เพราะว่าสาวติ๊กเอ่อ แบบมันมันง่ายว่าซะต่อสาวติ๊กเว้าแบบนี้ล่ะบางคนก็บ่เข้าใจว่าสาวติ๊กเป็นคนไทยคนลาวสาวติ๊กแบบบ่อยากสิมาตอบอันคอมเมนต์ว่าเป็นคนลาวบ่คนไทยบ่จังซี่เนี่ยบางคนก็มาถามสาวติ๊กว่าเป็นคนอยู่ไสเป็นคนอยู่ไสบางคนเขาเจ้าคิดว่าอันคนไทยแล้วเขาเจ้าคิดว่าสาวติ๊กอันเป็นคนอีหยังเป็นคนจังหวัดเลยจังซี่บ่เขาเจ้าเขาเจ้าว่าสาวติ๊กเว้าคือคนจังหวัดเลยบ่แม่นสาวติ๊กเป็นคนลาวสาวติ๊กเป็นคนหลวงพระบางก็คือหลวงพระบางกับจังหวัดเลยอยู่ไกลๆกันบ่ฮึทางเหนือเนาะอ่ะสาวติ๊กก็บ่ฮู้คือกันนั่นแหละอันแหละเอาสรุปแล้วแหละก็เพราะว่าสาวติ๊กเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสสาวติ๊กก็เลยมาตั้งชื่อช่องว่าสะใภ้ฝรั่งเศสเพราะว่าง่ายๆเมื่อก่อนละสาวติ๊กยังบ่ได้แต่งงานสาวติ๊กยังบ่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วสาวติ๊กก็เลยบ่กล้าสิเว้าบ่กล้าสิเขียนว่าสะใภ้ฝรั่งเศสจังซี่นะอันแหละอันนี้คือว่าแหละอันนี้เป็นอยู่ในหัวของสาวติ๊กเนอะ คนอื่นเราบ่ต้องมาถือสาสาวติ๊กได้แต่ว่าอันนี้แบบอยู่ในใจอยู่ในหัวของสาวติ๊กสาวติ๊กบ่เว้าผัวถ้าสาวติ๊กบ่แต่งงานว่าซั่นซะเออเอาอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวติ๊กก็สิไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย